ค่ะสวัสดีค่ะพบกับอิ๋วชวนปลูกนะคะ วันนี้อยู่ที่สวน หน้าบ้านเช่นเดิมนะคะ จังหวัดมหาสารคามนะคะ พื้นที่ที่ปลูก ส่วนมากเป็นในกระถางในกล่องโฟมนะคะ บนพื้นปูนนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ตารางวานะคะ พาเพื่อนๆปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำคลังอาหารให้กับพืชของเรากันนะคะ แทนปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีที่ เอ่อเราหาซื้อได้โดยทั่วไป ใช้มันก็ดีอะค่ะ แบบเร่งด่วนเนาะ แต่ว่าในมือใหม่ ที่เพิ่งหัดปลูกก็ไม่อยากจะแนะนำเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าเราควบคุมปริมาณได้ไม่ดีนัก มันก็จะทำความเสียหายให้กับพืชเราได้นะคะ ถ้า น้อยๆไม่เป็นไร แต่ว่าเผลอมือหนักไปเมื่อไหร่ก็เสียหายนะคะ ตัวเองเคยประสบมาแล้ว ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นมือใหม่เหมือนกันนะคะ ก็เลย เอ่อ มีบทเรียนเยอะ เจ็บมาเยอะเหมือนกันนะคะ ประมาณนั้นค่ะ วันนี้ เป็นแม่บ้านนะคะ ทำกับข้าว เพื่อนๆทำกับข้าวแล้วจะมีเศษอาหาร เวลาเราล้างจานล้างชามทำกับข้าวเราจะมีเศษอาหารเยอะเลยนะคะ เหลือทิ้ง เราจะกรองเวลาล้างชามนี่นะคะเพื่อนๆ อิ๋วก็จะเอาใส่ตะกร้ากองเทกองไว้ไม่ให้ ท่อน้ำเราอุดตันนะคะ มันก็จะได้ประมาณเนี้ยค่ะ ทุกวันทุกวันก็จะมีประมาณนี้ อิ๋วก็จะมีวิธีจัดการนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาใส่ถุงแล้วก็ทิ้งไปกับขยะให้รถขยะเขาจัดการเนี่ยมันก็จะเป็น ขยะพวกนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นขยะเปียกที่กำจัดยากสักนิดนึงนะคะ เป็นปัญหาให้กับเทศบาลเขาสักหน่อยค่ะ เพราะว่าจะไป ไปเผาไปอะไรมันก็จะลำบากนะคะ มันก็จะย่อยสลาย ยากนิดนึง แล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะคะ ของอิ๋วบ้านอิ๋วนี่จะ ทิ้งแต่ขยะแห้งนะคะ ขยะเปียกพวกนี้อิ๋วจะใช้เป็น ถ้าเกิดว่าเป็นเศษข้าวพวกนี้ อิ๋วจะใส่น้ำเยอะๆหน่อยอะค่ะ ทิ้งไว้ค้างคืนก็ได้ค่ะ เช้ามานี่ข้าวมันก็แทบจะเปื่อยแล้วค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นเหลือเป็นน้ำๆ มีเศษข้าวนิดๆหน่อยๆค่ะ อิ๋วก็จะเอาไปเทที่โคนต้นมะนาวนะคะ นู่นต้นมะนาวอิ๋วนี่ เอ่อจะให้ลูกทั้งปี ไม่ขาดช่วงเลยนะคะ จะ มีหลายๆหลายๆรุ่นในต้นเดียวอะค่ะ เนี่ยแหละ อิ๋วคิดว่าจะเป็นตัวนี้แหละที่จะเป็นตัว เอ่อ เรียกลูกเรียกผลมาตลอดทั้งปี โดยที่ว่าอิ๋วไม่ต้องได้ซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้เลยอะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอิ๋วจะใช้พวกนี้ตลอด และบางทีที่ที่เพื่อนๆมีแบบว่าใช้ผงชูรสอะไรประมาณนี้ อิ๋วก็มีละลายใส่เหมือนกันนานๆใส่ครั้งหนึ่งนะคะ แต่ส่วนมากแล้วก็จะใช้เป็นแบบว่า ข้าวเนี่ยแหละค่ะ เอาผสมกับน้ำทิ้งไว้ค้างคืนนะคะ แล้วก็เอามาเทรดราดไปได้เลย เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะคะ สำหรับถ้าเกิดว่าใครมีต้นมะนาวนะคะ ราดทุกวันทุกวันเนี่ยนะ เราจะไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีเลยอะค่ะ ส่วนวันนี้เนี่ยพอดีว่า เอ่อ บ่อซีเมนต์ข้างหน้านี้ทั้งหมดสามบ่อ อิ๋วได้ทำการปลูกมะละกอไปนะคะ อิ๋วกำลังเตรียมดินนะ เพราะว่า เอ่อ ดินที่อิ๋วนี่มันจะไม่ค่อยมีสารอาหารอะไรมากมายค่ะเพื่อนๆ มันจะลึก ลึกเมตรหนึ่งเนาะ ถ้าใช้ดินทั้งหมดนี่หมดดินไปเป็นเยอะมากนะคะ อิ๋วก็จะใช้เป็นว่าข้างล่างอิ๋วจะใช้เป็น เอ่อ เศษไม้ใบหญ้าอะไรที่อิ๋วถางๆเนี่ย อย่างเช่นเนี้ยค่ะ เนี่ยเนี่ยเหมือนในกล่องโฟมเนี่ยค่ะ เป็นเศษไม้ที่อิ๋วทำความสะอาดในสวนตามรั้วพวกเนี้ยค่ะ ก็มาใส่นะคะ ใน ใน เอ่อ สามถังนี่ก็เหมือนกัน อิ๋วใส่ไป ใส่ ใส่ขึ้นมาแบบเยอะเลยค่ะ เกือบจะเต็มเลยนะคะ แล้วข้างบนอิ๋วก็ใส่โปะดินไปประมาณสักคืบหนึ่งเนี่ยค่ะ สารอาหารก็จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ค่ะ มีแค่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็แกลบเก่า เอ่อ โปะอยู่ข้างบนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นดินที่แบบทิ้งค้างไว้เมื่อสามปีที่แล้ว ที่เมื่อก่อนนี้ ก่อนหน้านี้นี่สวนแถวนี้นี่อิ๋วจะเป็นปลูกสะระแหน่ไว้นะคะ อิ๋วจะปลูกใส่กล่องโฟม กล่องโฟมทิ้งร้างไว้สามปี อิ๋วเพิ่งได้มารื้อสวนนะคะ อิ๋วก็จะเอาจากพวกนี้ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ในกล่องเก่าๆเนี่ย คือในเมืองเราจะหาดินยากเนาะ ไม่เหมือนอยู่สวนที่ยโสเราไปขุดเอาตรงไหนก็ได้ ใต้ร่มมงต้นไม้ขุดมาได้เลย ที่นี่เราไม่มีที่ขุดมองไปทางไหนก็มีแต่ปูนซีเมนต์เต็มไปหมดนะคะ อิ๋วก็จะใช้เป็นดินเก่าในนี้แหละค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงใหม่อะค่ะ บางทีธาตุอาหารอะไรเราก็จะมีไม่พอนะคะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเราก็จะมีจำกัด อิ๋วก็จะใช้เป็นประมาณนี้แหละค่ะ พวกเศษอาหารของเรานี่แหละค่ะ เป็น เป็นธาตุอาหารเสริมนะคะ ซึ่งต้นไม้ของเราเนี่ย เอ่อ ถ้าจากปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีมันก็จะมีแค่ เอ็น พี เค ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักนะคะ ซึ่งพืชเรามันไม่ได้กินแค่ เอ็น พี เค อย่างเดียวค่ะ เขากินธาตุอาหารรองด้วย สิบกว่าตัวเนี่ย พวก เอ่อ เหล็กสังกะสีโบรอน โปรตีน แคลเซียม แมกนีเซียม อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะมีจากธาตุอาหารพวกนี้แหละ เราก็วิธีทำง่ายๆ เดี๋ยวทำให้ดูเลย เครื่องมือก็ไม่มี เสียมก็หักค่ะเพื่อนๆทิ้งไปสามปี ดู ดู ดูเสียมอยู่สิคะ เหล็กยังหักยังก่อนเนาะ เหลือเท่านี้แหละ อุปกรณ์ไม่มีใช้เกียงเอานะคะ นี่ก่อนเศษอาหารก่อนที่เราจะถ้ามันมีปริมาณเยอะ กว่าที่จุลินทรีย์ในธรรมชาติในดินธรรมชาติเนี่ยจะย่อยสลายไปหมดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกลบไม่ดีเขาจะมีกลิ่นนะคะ มีกลิ่นแล้วเดี๋ยวจะมีแมงวงแมงวันมีแมงหวี่อะไรเงี้ยวิธีที่ไม่ให้มีสิ่งพวกนี้มารบกวนก็คือเราต้องใช้น้ำตาลทรายค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลทรายจะเอ่อเป็นของหวานนะคะ จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในธรรมชาตินะคะ เราเอาโรยก่อน โรยเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะ แล้ว มันจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะ แมงทั้งหลายแหล่จะพอถ้าไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรมันก็จะไม่มีแมลงพวกนี้มากวนใจอะค่ะ หนอนเหนินอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีค่ะเพื่อนๆโรยแบบนี้นิดเดียว โรยหน้าอย่างเงี้ยแน่นิดเดียวแล้วก็ ทำการกลบได้เลย นี่ พอมันความหวานเนี่ย จุลินทรีย์ได้กินอิ่มจุลินทรีย์ กินอิ่มแล้วมันก็จะไม่เหม็นนะคะนี่คุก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 สักหน่อยค่ะให้ทั่ว เนี่ยค่ะเพื่อนๆเศษนั่นเศษนี่พอดีวันนี้มีทำต้มจืดแตงกวาแล้วก็ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราใส่พริกหยวกเมื่อเช้านี้พริกหยวกแค้นใจมากเคยแต่ปลูกไปขายให้คนอื่นเขา เอ่อพอมาอยู่ในเมือง ต้องได้ซื้อเขากิน ถูกอะไร เม็ดละ เม็ดละห้าบาทสี่สี่สี่เม็ดใหญ่ๆนิดนึง สักสองนิ้วได้มั้ง มัดเป็นกระจุกสี่มัดสี่สี่ฝักสี่ลูก สี่เม็ด มันใหญ่เนาะไม่รู้จะเรียกเป็นเม็ดหรือเป็นอะไร อ่ายี่สิบบาทเนี่ย <laughs> นึกว่าสิบบาทยื่นเงินให้สิบบาทเขาบอกยี่สิบบาทหน้าแตกเลยเมื่อเช้านี่แหละค่ะเพื่อนๆโกยขึ้นอย่างนี้นะคะ ให้จุลินทรีย์ในดินในธรรมชาติของเราจัดการกันเองเราไม่ต้องไปยุ่งเลยนะคะ วันนี้มีโครงการจะเอาพริกมาปลูกด้วยพริกปลูกรอบมะกอนะคะแล้วพอมะกอโตขึ้นรากเขาแผ่ขยายเขาจะชอนชัยไปหากินของเขาเองนะคะ เพื่อนฝังเลยค่ะ นี่ อิ๋วจะทำแบบนี้ค่ะทุกวันเลย มีมีน้อยก็ทำน้อยมีเยอะก็ทำเยอะค่ะ แต่บางทีก็เอาหมักใส่ ตะกร้าไว้ต่างหากนะคะนี่แล้วก็เอาดินกลบ เพื่อนๆเอ่อเคยมีปู่ย่าตายาย ใครที่เคยอยู่บ้านนอกเนาะเวลามีหมาตายแมวตายค่ะ ปู่ย่าตายายเราสมัยก่อนนี้เพื่อนจะเอาไปฝังไปตามโคนต้นมะม่วงโคนต้นมะพร้าวอะไรพวกนี้ค่ะอุ้ยมะม่วงมะพร้าวลูกดก แล้วก็งามอยู่ตลอดนะคะ นั่นแหละก็คือเขาได้โปรตีนจากพวกนี้แหละ นี่ไหมคะ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เพื่อนๆก็ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อนๆก็ผสมน้ำลดเพิ่มจุลินทรีย์ในดินเข้าไปนะคะ เขาก็จะไปทำงานไปย่อยสลายของเขาเองนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรเขาแหละค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมโรยน้ำตาลทรายด้วยนะ นี่แหละค่ะง่ายๆ แล้วก็ประหยัดด้วย เพื่อนๆไม่ต้องไปวิ่งหา ปุ๋ยเคมี มาให้วุ่นวายนะคะ โลนึงก็หลายตังค์นะ อันนี้เราก็จะประหยัดได้ คือคบกับอิ๋วชวนปลูกนี่คือเอ่อเน้นประหยัดอย่างเดียวนะคะ ประหยัดทุกทาง อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ สำหรับอันนี้เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆจะปลูก ตามอิ๋วนะคะ ก็คือมะละกอเนาะ อิ๋วมีวิธีจัดการควบคุมน้ำนะคะ เดี๋ยว พอเดี๋ยวฝนตกชุกๆ เดี๋ยวอิ๋วจะมาทำสาธิตให้ดู เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามดูนะคะ ว่าอิ๋วจะทำยังไงควบคุมระบบน้ำ เพราะว่ามะละกอเราเนี่ยถ้าเกิดน้ำเยอะเกินไปนี่เขาจะตายนะคะ ต้นจะเหลืองตายและ ถ้าระบายน้ำออกไม่ดี มันขังอยู่ในนี้น่ะ มันระบายลำบาก เพราะว่ารูรูท่อนิดเดียวเองนะคะ มีอยู่สามรูแหละ แต่ว่า รูนิดเดียวมันก็ออกไม่ทันนะคะอิ๋วจะมีวิธีการควบคุมน้ำนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะมา มาบอกเพื่อนๆนะคะ เผื่อใครอยากปลูก แต่ว่าต้องออกตัวนิดนึงว่าอิ๋วยังไม่เคยปลูกมะกอใส่ในวงท่ออย่างนี้นะคะอิ๋วไม่แน่ใจว่าจะได้กินลูกกินผลไหม แต่ว่าที่แน่ๆนี่อิ๋วคือพยายามที่จะ ใช้ประโยชน์จากร่มเงาของใบ มะกอนะคะ พอเขาต้นต้นสูงขึ้นใบเขาจะให้ร่มให้เงาอิ๋วจะเอาพืชที่ไม่ต้องการแสงมากนักมาปลูกรอบๆวงท่อนะคะ อันนี้คือจุดประสงค์หลัก เพราะว่าตรงนี้มันเนื้อที่ตรงนี้แดดมันจะจ้ามากในตอนหน้าแล้งนะคะ ที่ไม่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ก็แดดแรงน่าดูเลยนะคะอิ๋วจะใช้ประโยชน์จากใบมะละกอตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดได้กินลูกกินผลก็เป็นผลพลอยได้ไปอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามกันว่า ว่าจะมีความสามารถให้มันออกลูกได้ไหมนะคะ เดี๋ยวลองเด็ดยอดเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคอยติดตามดูว่าจะสำเร็จไหม เคยทำสาวแต่แบบว่าพอต้นโตออกลูกออกผลผลิตสูงแล้วเราค่อยทำสาว แต่นี่อิ๋วลองลองสกัด สกัดยอดเขาข้างบนนะคะ ให้เขาออกกิ่ง คิดว่าน่าจะสำเร็จ อยู่เหมือนกัน เพราะว่า เริ่มมี เริ่มมียอดอ่อนออกมาเยอะแล้วนะคะ เพื่อนๆเราดู อิ๋วว่าจะเอาไว้ให้เขาเป็นแตกกิ่งก้านสาขานะคะ ให้เอาไว้สักสามกิ่ง ความตั้งใจอย่างนั้นนะคะ แต่ไม่รู้จะสำเร็จไหมค่ะ มาคอยติดตามชมกันค่ะ โอเคค่ะสำหรับการทำปุ๋ยใช้เองให้จุลินทรีย์ธรรมชาติ จัดการกันเองก็จะมีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะ ลด ขยะ ขยะเปียก ที่เทศบาลกำจัดไม่หวาดไม่ไหวทุกวันนี้เอาเปลี่ยนจากขยะมาเป็นของดีเป็นคลังอาหารให้กับพืชของเรานะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ